ซอพื้นเมืองเรื่อง อนิสงส์การตานข้าวใหม่ ซอโดยแม่ครูบัวตองเมืองป้าว ป๊อป ทศรรห์ ดุสิตบริบูรณ์ธนารักษ์ปีก้อย รัฐศิลป์ชมสูงปีกลาง กีทาพลก้องล่าปีเล็กพิษณุการทรายแก้วมือซึง ขอเชิญติดตามรับฟังได้แล้วครับ ลอน ประเพณีของที่ล้านนาสืบกันมาเช่นการก่อนเก่าเช่นละสมัยของพ่อแก่แม่เฒ่าเช่นลูกเช่นเต้าเฮาต้องสืบสาน เจ้าเฮ้ยประเพณีของที่ล้านนาได้สืบทอดกันมาเช่นการเก่าก่อนเช่นสมัยของพ่อเหมาะแม่มอนเฮาเป็นละอ่อนได้ฮับทอดสืบมาช่วยกันอนุรักษ์สารก่อสมบัติของแม่พ่อต้องช่วยกันรักษาเป็นมรดกตกทอดสืบมาของมาเก่าล้านนาคือเจริญเตี้ยงเตา ของเก่าของดีมีมาแต่เดิมช่วยกันต่อเติมช่วยกันส่งเสริม เนอเจ้า ประเพณีของดีเฮามีนักจะกันจองจัดอนุรักษ์ส่งเสริมของเก่าของดีมีมาแต่เดิมมาช่วยกันต่อเติมมาคือจะเลือนเตียงเต้าแม่ครูบัวตองกับป๊อปทศรรห์พูดถึงความสำคัญตามโบราณแบบเป้าจะได้เล่าไปขยายตั้งเก้าคือลูกคือเต้า เข้าฟัง ประเพณีของดีตะกอนเจ็บปะเหมาะแม่มอนโคตะกอนหนลังของดีมีค่าจะได้อยู่ยังละคือได้ระวังต่อวันไปนะ ของดีคืออยู่คู่แผ่นดินเป็นทรัพย์เป็นสินของดีมีค่า นี่ แลน้อ และนะ นายมวัฒนธรรมและประเพณีละของเก่าของดีควรได้สืบสานของดีมีค่ามาจากโบราณเก็บไปคือลูกหลานต่อวันไปนะ อยู่คู่แผ่นดินละนาช่วยกันรักษาคือดียิ่งกว่า นี้ แลน้อ และนะ
นาย ศิลปะกและวัฒนธรรมเป็นสิ่งโบราณของโบราณก่อนเก่าสมัยเดียวนี้กลัวมันจะว่างเปล่ากลัวลูกกลัวเต้าเขาบ่สนใจ เจ้าเฮยประเพณีกและวัฒนธรรมเป็นสิ่งดีงามของโบราณก่อนเก่าสมัยเดียวนี้กลัวมันจะว่างเปล่ากลัวลูกกลัวเต้าบ่สนใจมามองเหมือนแสงลาใกล้จะสุดซอยพระแสงหิ่งห้อยมันก็ซ้ำมนมองมันมาตุกใจอีแม่บัวตองกลัวบ่มีไผ่มองของโดมอนก่อนนั้น แล้วอย่าจวนลูกมานั่ง จ้า เนอเจ้า จะเล่าเรื่องของบักเกา ลาน นา
ของเก่าของดีประเพณีงามเด่นอย่าได้หลีกเว้นฮือสะเด็นสูญหายของรุ่นละบะเก่าเฮาบ่ฮือสูญไปคนดีแผ่พายขยายไปตั้งหน้าประเพณีละเป็นสิ่งที่งามควรสืบสืบตามตามเนอวงวานพี่นา จีม และน้อง
ของเก่าของดีนะมีอยู่นักใจกันจ้องจักอนุรักษ์รักษาประเพณีมีค่าของดีล้านนาได้สืบกันมาเจ้สมัยแต่ก่อนในฐานะที่เป็นลูกเป็นหลานต้องช่วยกันสืบสานเพื่อพ่อเฒ่าแม่มอนไปมานาพุทธเป็นตินเป็นตอนนะมันจังเดือดร้อนนากำลุน เดือนเกี่ยงเดือนยี่เดือนสี่เดือนสามต้องติดต้องตามอย่าไปฮือหายสูญเดือนห้าเดือนหกตกมากำลุนได้พุ่มพุญญสุนจากโลกลาคนเท่าคนแก่พ่อแม่เกื้อกูลอานิสงส์ผลบุญจะส่งขึ้นด้านฟ้า จีมเลยน้อง
อันนี้ส่งผลบุญจะนุนส่งขึ้นฟ้าจันดูสิตาดาวดึงสวรรค์ เป็นเพราะเฮาทำบุญสุนตานพี่น้องวงวานสืบกันมาแต่เก่าเดือนหกเดือนเจ็ดเป็นปีใหม่สงกรานต์หมู่ลูกหมู่หลานจะดำหัวคนเฮาจะได้ส่งน้ำพระสงฆ์องค์เจ้าตนแก่ตนเขาว่าครูบา นั่นเกียงเดือนนี้ประเพณีสลากเยี่ยมคนละมากลากไม้เข้าป่าจะแต่งแต่งต้มครัวหอมแล้วกาจะได้ตานหาพี่คนแก่คนเฒ่าเปิ้นจะท่าฮับอยู่เปิ้นสวงสวรรค์จากลูกจากหลานตานไปหาแต่เก่า จีม และน้อง
ตอนสลักแล้วก็ไปลอยสับเป่าคนแก่คนเฒ่าเปิ้นกะติงกะเก่งเดือนเกี่ยงเดือนนี้ประเพณีเป่งล่องลำทำเพลงลอยกระทงม่วนลำลวดไฟปล่อยเคาะเกาะกับกลมลอยเคาะเศร้ามองงอยปล่อยกับสายแม่น้ำจะก่อขมาทาลาตาข้ามกะที่ใดล่วงลำเมินนาน ก็ได้ตั้นตินกาถวายองค์พุทธฮับจิมจากพระอังธรรมะสักกันเพื่ออานิสงส์จากการกินการทานหวังสู่นิพพานเมืองสวรรค์เก้าห้องอุทิศกุศลไปยังคนรับหายที่ปันดับจิตตายจากเอาอาพี่น้อง จีมเลยน้อง
ถึงประเพณีก็เดือนเกียงเดือนนี้จะน้องเจ้าพี่ไพบันีไปในบละยังยีจารีตอันใดละมีนักมีหลายอยู่กูเดือนกูนา อันเรื่องการทำบุญสุนตันละพี่น้องวงวานเอาลุงนาป้าตึงปะว่าบ้านตัวบ้านข้าบ่มีภัยละกันนะสักห้าคน
ก็เฮ็ดหอยบักเก่าละอ้าย
อืม ครับ ตึงละปะว่าเดือนสามเดือนสี่พ่องกะตานข้าวจีวังมีกุศลพ่องกะตานข้าวหลามเอามาจากหนองมน วังบุญกุศลต่อไปตั้งหน้า อันเรื่องการกินการตานพี่น้องวงวานจะได้ขึ้นจันฟ้า จีม และน้อง
ก็เดือนสี่เดือนสามนะบะคำกำไข่ต่างเอาใจใส่ตึงบ้านใต้บ้านเหนือต่างคนต่างได้ช่วยเหลือจุนเจือบ้านใต้บ้านเหนือเพื่อพี่เพื่อน้องเดือนสี่เดือนห้ามีฟอยมีลำอย่าได้แห่ได้หามกันตัวคงเกตทองได้ยินเสียงละนาดปาดกองก็จะแห่ขึ้นกองลองกอง
โอ้อันนี้ม่วนเนอะแม่เนอะ
เจ้า สิแป้งหาเป็นกะเก่งไว้พร้อมจัดแจงแต่งต้มยำเข้าย่องของตานเข้าใหม่ฮือสดใสเรื่องลองเอาอาพี่น้องต่างจ้องต่างบ้านต่างได้ยึดถือมาเป็นป่าเพณีตานเข้าหลามเข้าจีของดีพี่น้อง จีม เลยน้อง
จะขอเล่าเก่าเล่าถึงความเป็นมาทำให้ไทยนะก่อนจะได้เข้าสารเริ่มมาตั้งแต่ก็สมัยโบราณก่อนจะได้เข้าสารมันต้องเป็นข้าวเปลือกเดือนแปดแต่เดือนเก้าหน้าฝนกลางวาสาต้องทำให้ใส่นะจะเป็นต้องได้เลือกเมล็ดพันธุ์ดีที่เป็นข้าวเปลือกเอาไว้หว่านข้าวดำมานะ อืม สมัยแต่ก่อนบ่มีรถเจ้าทุ่งบ่ได้มาคุยฟุ้งคือยุ่งปัญหาสมัยแต่ก่อนใจควายไทยนะฝนตกก็ลงมาเจ้านะก็หวานข้าเดือนแปดเดือนเก้าหมู่เฮาช่วยกันตึงพี่น้อยใจนานช่วยกันบ่จาง
ม่วนละลูกโอ้แต่ก่อนไปช่วยกันเจ้า
อะ จี ม และน้อง
ตั้งได้ใจกันเกี่ยวพันวันของผู้ที่เกี่ยวข้องนะพี่น้องวงศาเอามือลงแขกแจกกันไปมาเจ้ยกันตามภาษาเจ้านาเจ้าให้บ่มีการจ้างนะเป็นเงินเป็นคำแห่งข้าวตุบข้าวต่ำตึงน้อยตึงใหญ่เอามือเอาวันตึงบ้านเหนือบ้านใต้ก้อยไล่ก้อยเลียงอากันมา
อาจจะม่วนนะแม่ทึดๆแน่
เจ้า ก็สมัยแต่ก่อนบ่มีการนับจ้างไงนาป่าตั้งของยนิดวงศาเสร็จแล้วก็เลี้ยงเขา เลี้ยงป่าเลี้ยงเหล่าสุลานะเป็นการฮับตนก้าปาดดาคนไปช่วยกันมีการมีงานไผ่ตึงมาเดือดร้อน จี แล้ว
เมื่อถึงเวลาเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วป้อนานป้อน้อยแล้วก็ได้เกี่ยมกันนะก่อนที่เราจะกินจะตานจะต้องดาตานคือตุเจ้าติวัด เพื่อความเป็นสิริมงคลเราจะได้เกิดผลในการปฏิบัติต้องยกย่อโยงคือพระสงฆ์ที่วัดได้ปฏิบัตินาสืบมา อุทิศส่วนกุศลละไปหาป้อแม่ก็คนเฒ่าคนแก่ปิตามาตาที่เปิ้นล่วงลับหายวับจากลาบิดามารดาคนแก่คนเฒ่า เพื่อหวังจะได้อานิสงส์จะต้องย่อโยงพระสงฆ์ตนเก่า จีม และน้อง
จะได้